ฮัลโหลสวัสดีครับผม วันนี้ก็ ดึกละ เดี๋ยวเราจะลองไปหาพิซซ่ากินนะฮะ เราไม่อยากกินพิซซ่าแบบแพงๆอ่ะ อยากกินแบบถูกๆอ่ะ ก็เซเว่นมันมีพิซซ่าซื้อ2ถาดประมาณ100กว่าบาท เป็นพิซซ่าถาดเล็กนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองไปซื้อกินดูกันว่า มันอร่อยไหม นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเซเว่นกันก่อนเลยนะฮะผม ตอนนี้ แต่งตัวแบบนินจาเลยนะฮะ ป้องกันโควิด <laughs> ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็หาซื้อ พิซซ่าแล้ว ซื้อตั้งแต่เมื่อคืนได้มาวันนี้ตอนกลางวัน เพราะว่าเมื่อคืนเราไปซื้อแล้วมันหมดนะฮะ พิซซ่านี้มีทั้งหมด4หน้าฮะ เราซื้อในเซเว่นนะ มันมีทั้งหมด4หน้า แล้วผมซื้อมา2หน้านะฮะ เพราะว่ามันเป็นโปรโมชั่น ซื้อ2ถาดได้ ราคา109บาท ถาดเดียว79บาทนะฮะ ถ้าใครอยากกินแบบถาดเดียวก็79บาท ถ้าใครอยากกิน2ถาดก็109บาท มันก็จะลดราคาไปอีก49บาทนะฮะ อันนี้คือบิลนะฮะผม ถ้าเพื่อนๆสังเกตกันได้นะ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่า อันนี้คือบิลที่มันประหยัดไปอ่ะ คือถาดเดียวมัน79อ่ะ ถ้าดูตรงนี้นะ79แล้วก็ ทั้งหมด158บาท แล้วมันก็ได้ส่วนลด49บาท ตีว่าประมาณ50บาท อันนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยว่ามันน่ากินหรือเปล่า แต่มันหอมไหมของอันนี้ผมก็มาลองทำของเซเว่นดูกันนะฮะว่ามันจะอร่อยกันหรือเปล่า เดี๋ยวว่าจริงๆพิซซ่านะมันก็อร่อยแหละ แต่ว่าแต่ละสูตรมันก็จะไม่เหมือนกัน โอ้โห นี่เดินมาร้อนเหงื่อแตกโชกเลยอะ โอ้โห โคตรร้อนเลยจะบอกให้ เฮ้ย แต่เมื่อคืนเราไปออกไปแล้ว มันหมดอะอาจจะแบบคนสั่งกินกันเยอะมากเลย มันก็เลยหมดนะฮะผม ก็โอเคนะครับผมก็กล่องมันประมาณเท่านี้ถ้าเทียบกับฝ่ามืออะก็คือถาดเล็ก ไม้บรรทัดวัดก็ประมาณ6นิ้วนะ ในป้ายที่มันบอกอะ มันก็ประมาณนี้ของก็จะเป็นพวกซอสเซเว่นปกติทั่วไป เดี๋ยวนี้มันเป็นซอสแบบดีไซน์มาเป็นคล้ายๆขวดฉีกตรงปากแล้วก็กินได้เลย แล้วก็เป็นพริกป่นโผล่แล้วแต่คนชอบ โอเคก็ ผมก็จะสั่งเป็น2หน้าเป็น อันนี้ อะไรวะ deluxe หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็อันนี้เป็น Hawaiian ของโปรดเลย Hawaiian เนี่ย คือมันก็จะประมาณนี้นะฮะผม ถามว่าหน้ามันเยอะไหมก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ ชีสมันก็น่าจะได้อยู่เนี่ย คือชีสแบบหนาอยู่เหมือนกัน อันนี้ผมก็อยากกินราคาประหยัดอยู่เหมือนกันนะ มันก็โอเคอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเรากินพิซซ่าแบบถาดละประมาณ300ขึ้นไปเงี้ย319เราก็ ไม่อยากกินเยอะ เราก็อยากกินน้อยๆเราก็กินแค่ประมาณ79บาทหรือ100กว่าบาทก็พอแล้วนะฮะ ผมพยายามหากินแบบเวอร์ชั่นถูกๆอยู่เหมือนกัน แต่พอดีเห็นมันขายก็เลยโอเค เดี๋ยวเราเอามาลองดูแล้วกันว่ามันอร่อยกันหรือเปล่านะฮะผม อันนี้ เดี๋ยวผมจะลองกินแบบไม่ใส่ชีส เอ้ยไม่ใส่ซอสไม่ใส่อะไรเลยนะฮะ โหแบบ มันได้จริงๆว่ะ อันนี้สุดยอดมาก อันนี้ก็จะลองกินแบบไม่ใส่ซอส แป้งไม่แข็งแป้งนุ่ม เหมือนแป้งบางเลยอะ ไส้กรอกก็ เหมือนไส้กรอกเซเว่น ที่เราเคยกินอะสโมกกี้ไบต์อะไร ก็ได้อยู่นะฮะรสชาติ มันได้อยู่อ่ะ แล้วชีสที่ใส่มันก็กรอบ ชีสอาจจะไม่ค่อยเยอะมากแต่ว่า มันก็ประมาณหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราลองฮาวายเอียน ดีกว่า อันนี้เป็นของ ฮาวายเอียนนะฮะ อันนี้เราก็มาละชิ้นประมาณนี้ ฮาวายเอียนมันอร่อยตรงสับปะรดเนี่ยแหละ แล้วพวกเบคอน โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันดู อันนี้ผมมองว่าเหมือนมันเป็นเหมือนแป้งขนมปังทั่วไปอ่ะ ไม่เหมือนแป้งแบบพิซซ่านะฮะ หรือแป้งสดที่เรากินอ่ะ แป้งสด ขอเคี้ยวก่อน แป้งสดพิซซ่าที่เรากินมันจะมีความกรอบ ขอบกรอบแล้วก็ กรุบกรับอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่อันนี้ก็คือเหมือนมีความรู้สึกเหมือนแป้งขนมปัง อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่า เขาทำจากแป้งอะไร แต่กินความนุ่มอ่ะ เหมือนแป้งขนมปัง แต่ว่าก็อร่อยกว่าขนม พิซซ่าที่มันทำเป็นกล่อง35 บาทอีกนะ แต่อย่างนี้ขอบมันก็ยังกรอบอยู่นะ เพราะมันอบอยู่ ชีสมันได้ อันนี้ลองกินแบบไม่ใส่ซอส เดี๋ยวเราจะใส่ซอสกินต่อนะครับ โอเค นี่เราจะใส่ซอสละ ไส้กรอกมันก็อร่อยอยู่แล้ว มันเป็นเกรดของเซเว่นอ่ะ คือเป็นวัตถุดิบของในเซเว่นทั้งหมด บางทีเราอาจจะไม่เคยกินเราจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตา เดี๋ยวเราจะมาใส่ผัดนี้ต่อ ปกติเรากินพิซซ่าเรามีแต่ซอสมะเขือเทศนะ แต่อันนี้เขามีแบบเป็นซอสพริกมาให้ด้วย ไม่เคยกินแบบซอสพริกว่ะครั้งแรก อันนี้เราก็ต้องลองดู ว่ามันเข้ากันหรือเปล่า เดี๋ยวนี้อีกอันหนึ่งเราแกะไว้ละ ฮาวายเอียน ฮาวายเอียน เราจะมาลองดูว่า แต่แป้งผมมีความรู้สึกว่ามันก็อร่อยคนละแบบอะแต่ว่ามันอร่อยแบบแป้งขนมปังนะฮะ มีความนุ่ม โอเค อ่ะ โอเค เราก็มากินกันแบบใส่หน้าฮะ เดี๋ยวเราจะกิน ตัวนี้ก่อนที่เป็นหน้าเยอะๆก่อนนะฮะผมว่ายังไง พอใส่ซอสแล้วมันก็น่าจะอร่อยขึ้นนะ มันจะแกะยากนิดนึง อันนี้มันชีสมันไหม้หรือเปล่าวะเนี่ย มีพริกหยวกด้วย เฮ้ยพอใส่ซอสแล้วผสมกับพริกมันหวานเลยว่ะ จากรสชาติทั่วไปนะ ก็อร่อยอยู่นะ เดี๋ยวเราลอง คือแป้งมันนุ่มไงพอเราแบบจับมาอย่างเงี้ย เนื้อแป้งมันขาดอ่ะ ฮาวายเอียนแบบใส่ซอส มีความหวานหวานจากซอสพริกง่าย แป้งมันนุ่ม นุ่มแบบไม่แข็งอ่ะ อันนี้เรื่องแป้งพิซซ่าก็แล้วแต่คนชอบนะ ใครชอบแป้งบางแป้งนุ่ม ไม่เหมือนกันผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน อร่อยอยู่นะเนี่ย ชีสมันก็เยอะเหมือนกันนะของฮาวายเอียนอ่ะ จะเยอะกว่าตัวนี้อีกตัวของแรกอ่ะอันนี้ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ชื่ออะไร มันมีบิลบอกอยู่เปล่าวะ ทิ้งบิลไปละ โอเคอันนี้ก็คือ middle look พอดีอ่านป้ายในบิล ผมจำชื่อไม่ได้แล้วสั่งเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะชี้นิ้วมากกว่าอัน โอเคก็อันนี้มันเป็น middle look ก็คือใส่พวกฮอทดอก แล้วก็เป็น ชีส พริกหยวก มีหอมด้วย อันนี้คือไม่ไหม้นี่คือชีส โอ้โหเขากรอบเลย <laughs> สงสัยไฟแรงไป ถาดนี้ก็มีฮะไม่ไหม้ มันคือชีส กรอบมาก ชีสเวลาไหม้แล้วมัน โคตรกรอบเลย ก็อร่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเทียบกันให้ดูอ่ะ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันนะครับ กดเลยตรงปุ่มตรงนี้นะฮะผม ก็โอ้โหแต่ว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยแล้วก็โควิดก็ระบาดก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้ทาง kipapu ของเราก็มีสินค้าออนไลน์เริ่มมีขายเพราะว่า หาเลี้ยงครอบครัวเนื่องจากว่าบางทีงานก็หายากแล้วก็เราก็ต้องขายของเพื่อให้เราตัวเราเองอยู่รอดด้วยเหมือนกันนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee ออนไลน์นะครับพิมพ์คำว่า kipapu นะครับ KIPAPU นะครับผมถ้าเพื่อนๆสนอยากให้มีสินค้าอะไรก็ลองแนะนำมาแล้วผมหาได้ผมก็จะหามาลงให้ โอ้ย แต่ว่า สินค้าบางอย่างเราก็ส่วนใหญ่สินค้าทาง kipapu ของเราอ่ะจะเป็นสินค้า มีคุณภาพนะครับแล้วก็จากสวนจากบ่อจากไร่ที่พี่ป้านาอาผมเป็นคนปลูก แล้วก็ ผมก็ช่วยเขาเอามาขายด้วยนะครับเพื่อให้เขามีรายได้มากขึ้น ก็เลยเอามาลงขายออนไลน์ด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นของผมเองด้วยนะครับผมแล้วตอนนี้คือกำลังพยายามทำสวนพวกโกโก้อะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมแต่ก็ยังไม่รู้ว่า มันจะไปรอดหรือเปล่าถ้ายังไงก็ฝากติดตามดูผลงานกันไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดใครอยากดูแบบเป็นเพลย์ลิสต์ก็มีนะฮะถ้าเกิดอยากดูเกี่ยวพวกเกษตรอย่างเดียวก็เข้าไปดูที่ฟาร์ม kipapu นะครับเพราะว่าผมทำแฮชแท็กแต่ละอย่างไว้หมดแล้วทั้งรายการอาหารทั้ง ฟาร์มทั้งอะไรนะเกมอะไรก็แล้วแต่เกมก็จะแบ่งเป็น เรื่องๆไปแล้วก็เข้าไปดูในเพลย์ลิสต์ได้บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมวิดีโอมันหากันไม่เจอ ลองเข้าไปดูในเพลย์ลิสต์กันนะครับผมแล้วก็ฝากอุดหนุนสินค้า kipapu ด้วยนะครับ อาหารที่ตอนนี้ที่ เมนูที่คนสั่งเยอะมากที่สุดก็คือทอดมันปลายี่สกนะครับ กับหนูนาหนูนานี่ผมใช้วิธีการดัก จากท้องนานะฮะไม่ได้เลี้ยงนะฮะผมเพราะฉะนั้นวันหนึ่งผมจะดักได้ประมาณ2 โลกว่า เฉพาะตัวผมเองนะแต่ถ้า เกิดหมายถึงว่า2 โลกว่านี่คือย่างละแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนอื่นอ่ะเขาก็อาจจะดักได้เหมือนกัน ก็เราก็จะมาแชร์กันขายกันนะครับผมบางทีผมก็ ขายของผมหมดไปแล้วผมก็เอาของคนอื่นมาขายต่อกันด้วยนะฮะแล้วก็ สินค้าของเราคือหนูนาเนี่ยบางทีอาจจะราคาสูงนึงแต่ผมอะทำ ย่างเนื้อแห้งๆครับผมไม่ได้ขายแบบเป็นเนื้อสดนะผมย่างแบบ เป็นแห้งประมาณหนึ่งนะฮะแต่ว่าไม่ได้แห้งแบบแข็งอะไรอย่างนี้แห้งแบบมีเนื้อเอาไว้ทำอาหาร มีความชุ่มของมันนะฮะผม อ่ะโอเคก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากอุดหนุนสินค้ากันด้วยนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง kipapu ของเรานะครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะทำอะไรกันต่อช่วงนี้ยังเที่ยวไม่ได้นะครับต้องป้องกันโควิดกันไว้ก่อน ตอนนี้เว้นระยะห่างไม่น่าจะรอดแล้ว <laughs> ดูทรงละโควิดระบาดหนักเลยตอนนี้นะครับผม